นี่นะครับลักษณะไก่แม่เยีย ลูกจะออกมาเป็นเยียนะครับ อันนี้คือลูกไฟแช็กนะครับคู่เจ้าแฝด เจ้าหงอนแฝดนะครับนี่ครับลักษณะ สายเยียนะครับถ้าสายเยียมันจะ ลูกจะออกมาแดงนี่ประมาณ 20-30% นะครับส่วนมากก็จะออกเยียไปเลย นะครับอันนี้ลูกเจ้าไฟแช็กนะครับ ตัวนี้คือแม่เขาเนี่ยเป็นแม่ด่างนะครับนี่ครับออกมาเป็น แม่ดำนะครับแต่ปีกขาวนะครับปีกจะขาวนะครับตัวนี้ ตื่นนะครับเพราะว่ามันเป็นสายร้องนะครับแม่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ร้องดีมากครับตัวนี้กระตักได้ดีมากครับ ลูกเจ้าไฟแช็กนะครับตัวนี้ ไก่แม่ไปทันสายไปเล่นะครับ ผมต้องเพาะ ผมต้องใส่เจ้า อีกตัวหนึ่งเพราะว่าจะได้เลือกเขาจะได้นิ่งนะครับจะได้ลูกออกมาเป็นเยียหมดเลยนะครับ ผมต้องใส่ไก่เยียไปชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เอาลูกสาวเขาไว้นะครับ เราจะได้ลูกเยีย จะออกมาเป็นลูกเยียเกือบ 100% นะครับ เราซุ้มเราจะทำประมาณนี้นะครับ ขอฝากติดตาม ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ